ให้นักเรียนเขียนหัวข้อว่าขั้นที่สามก็คือวัฏจักรเครบ อ่านี่คือขั้นตอนที่สามนะคะ เราเรียกว่าวัฏการสร้างวัฏจักรเครบหรือว่า Krebs cycle ที่จริงนะคะมีมีหลายชื่อมากเลยนะคะ แต่หนังสือส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่า Krebs cycle หรือมันอาจจะมีอีกชื่อหนึ่งว่า citric acid cycle อันนี้ตั้งชื่อตามผลิตภัณฑ์ตัวแรกของวัฏจักรนี้นะคะ หรืออาอาจจะเรียกว่า tricarboxylic cycle ที ซี เอ cycle ก็ได้เหมือนกันนะคะอาทีนี้สรุปของกระบวนการนี้ในภาพรวมของกระบวนการ Krebs cycle คืออะไร Krebs cycle คือกระบวนการสลายอะซิทิลโคเอนไซม์ A นะคะ แล้วได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์และนะคะได้พลังงานออกมาใน สาม รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง คือ เอ ที พี รูปแบบที่ สอง ก็คือ เอ็น เอ ดี เอช นะคะ แล้วก็รูปแบบที่ สาม คือ เอฟ เอ ดี เอช สอง นะคะ พวกนี้เป็นรูปแบบของพลังงานทั้งหมดเลยนะคะ Krebs cycle เกิดขึ้นที่ไหนนะคะคำตอบก็คือเกิดขึ้นที่แมทริกในไมโตคอนเดรีย โอเคไหมนะคะ เกิดขึ้นที่แมทริกในไมโตคอนเดรีย ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะวาดภาพของไมโตคอนเดรียให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ไมโตคอนเดรียเป็นออร์แกเนลที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับวงรี แล้วก็จะมีเยื่อหุ้มด้วยกันสองชั้น เยื่อหุ้มชั้นนอกที่กำลังลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า outer membrane ถัดจาก outer membrane นะคะ ก็คือส่วนของเยื่อหุ้มชั้นในนะคะอ่ะตรงนี้เรียกว่า inner membrane ข้างใน inner membrane จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเยื่อหุ้มที่มันพับซ้อนกันไปมานะคะ เยื่อหุ้มที่มันพับพับซ้อนไปมา แล้วก็ข้างในจะมีของเหลว ข้างในจะมีของเหลวที่อยู่ในไมโตคอนเดรียเราเรียกว่าแมทริก ฉะนั้นแล้วแมทริกซ์คืออะไร แมทริกซ์ก็คือของเหลวที่อยู่ในไมโตคอนเดรียนะคะ กระบวนการนี้ต่อจากกระบวนการที่สอง เดี๋ยวคุณครูจะย้อนกลับไปที่กระบวนการที่สองนะคะ กระบวนการที่สองที่เราเรียนกันก็คือกระบวนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A เรานำเอา pyruvic acid จากขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ของขั้นตอนที่หนึ่ง เรานำมาเป็นสารตั้งต้นในกระบวนการที่สอง จากนั้นในกระบวนการที่สอง เราได้สารผลิตภัณฑ์ออกมา ก็คืออะซิทิลโคเอนไซม์ A ฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาอะซิทิลโคเอนไซม์ A มาสลายในขั้นตอนที่สาม เราเรียกว่าวัฏจักร Kreb cycle นะคะ มันจะเป็นการหมุนเวียนเป็นวงกลม ทีนี้นะคะเราก็จะเขียนวัฏจักรนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของวัฏจักรนี้มีสารตั้งต้นนะคะ สารตั้งต้นที่มาทำปฏิกิริยาในในวัฏจักรนี้เราเรียกว่าออกซาโลอะซิเตต นักเรียนคะ ออกซาโลอะซิเตตนะ มีชื่อย่อว่า โอ เอ เอ เพื่อในข้อสอบอาจจะมีมีสัญลักษณ์ชื่อย่อก็คือ โอ เอ เอ นะคะ เป็นสารตั้งต้นในกระบวนการนี้ ทีนี้คุณครูจะมาดูพามาดูจำนวนคาร์บอนอะตอมของออกซาโลอะซิเตต เป็นสารที่มีคาร์บอนด้วยกันอยู่สี่อะตอมนะคะ จะใช้สัญลักษณ์เดิมก็คือวงกลมนะ แทนจำนวนอะตอมของคาร์บอน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ครบสี่อะตอม ทีเนี้ยนะคะ ออกซาโลอะซิเตตเนี่ย มันก็จะมารวมกับสาร อ่า มันก็จะมารวมกับสารที่มีชื่อว่าอะซิทิลโคเอนไซม์ A ซึ่งอะซิทิลโคเอนไซม์ A เนี่ยเป็นสารผลิตภัณฑ์ของกระบวนการที่สองนะคะ ก็จะเข้าสู่วัฏจักร วัฏจักรเครบ ทีนี้นักเรียนจำได้ไหมว่าอะซิทิลโคเอนไซม์ A เนี่ยเป็นสารที่มีคาร์บอนอยู่สองอะตอมใช่ไหมคะ ทีนี้อ่ะ โอ เอ เอ มีสี่อะซิทิลโคเอนไซม์ A มีสอง ทั้งหมดรวมกันก็จะเป็นหกใช่ไหมคะ ฉะนั้นสารสองสารนี้เมื่อรวมกันแล้วก็จะเกิดสารใหม่ที่มีคาร์บอนทั้งหมดอยู่สะเอ่ยอยู่หกอะตอม คุณครูก็จะใช้สัญลักษณ์วงกลมอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ครบ สารนี้มีชื่อว่าซิตริกแอซิดนะคะ อ่าโอเคนะคะ ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าจุดเริ่มต้นของกระบวนการนี้นะคะ ก็มีสารตั้งต้นที่มีชื่อว่าออกซาโลอะซิเตตหรือว่า โอ เอ เอ เป็นสารที่มีคาร์บอนสี่อะตอมรวมกับอะซิทิลโคเอนไซม์ A ของเรา เป็นสารที่มีคาร์บอนด้วยกันทั้งหมดอยู่ สอง อะตอม สี่ บวก สอง ก็เป็นเท่าไหร่คะ สี่บวกสอง ก็เป็น หก ฉะนั้นเราจะได้สารใหม่ที่มีคาร์บอนอยู่ด้วยกัน หก อะตอม เรียกว่าซิตริกแอซิดนะคะ จากนั้นซิตริกแอซิดเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนนะคะเป็นสารใหม่ที่มีชื่อว่าแอลฟาคีโตกลูตาเรต หรือแอลฟาคีโตกลูตาริกแอซิดนะคะ ซึ่งแอลฟาคีโตกลูตาริกแอซิดหรือว่าแอลฟาคีโตกลูตาเรตเนี่ยเป็นสารที่มีคาร์บอนด้วยกันอยู่ ห้า อะตอม หนึ่ง อ่าคุณครูแทนสัญลักษณ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นักเรียนสังเกตไหม เมื่อกี้ซิตริกมี หก แล้วแอลฟาคีโตกลูตาเรตมี ห้า แสดงว่ามันมีการหลุดของคาร์บอนอะตอมนะคะ หลุดไปเท่าไหร่คะนักเรียน มีการหลุดของคาร์บอนไดออกไซด์ไปหนึ่งตัวใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องไหม มีอยู่หก หลุดไปหนึ่งก็เหลือห้า ทีนี้จำได้ไหมคะว่าถ้าคาร์บอนไดออกไซด์หลุด สิ่งที่มันจะหลุดด้วยก็คืออะไรคะ อ่า เจ้า เอ็น เอ ดี เอช ใช่ไหมคะ หลุดออกมา คุณครูมี เขียนทดไว้นิดนึงว่า เอ็น เอ ดี เอช มาจาก เอ็น เอ ดี นะคะ บวกกับไฮโดรเจนอะตอมอยู่ สอง ตัวนะคะอ่าแสดงว่าในขั้นตอนนี้มีการปล่อยไฮโดรเจนอะตอมออกมา และมีตัวรับอิเล็กตรอน ก็คือ เอ็น เอ ดี นะคะ รวมกันแล้วก็จะได้เป็น เอ็น เอ ดี เอช เนาะ จากนั้นแอลฟาคีโตกลูตาเรตเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อนะคะอ่าเปลี่ยนชื่อใหม่ มีชื่อว่า ซักซินิลโคเอ ซึ่งซักซินิลโคเอเนี่ยเป็นสารที่มีคาร์บอน สี่ อะตอม ฉะนั้นนะคะจาก ห้า เหลือ สี่ แสดงว่าเหมือนเดิมนะ ยังมีการหลุดของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มีการหลุดของอะตอมของคาร์บอนอีก หนึ่ง โมเลกุลนะคะ ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์หลุดก็แสดงว่าอะไรหลุดด้วยคะ เอ็น เอ ดี เอช ก็หลุดออกมา หนึ่ง โมเลกุล จากนั้นซักซินิลโคเอก็นะคะจะถูกเปลี่ยนมาเป็นซักซิเนตนะคะ ซึ่งซักซิเนตเนี่ยยังเป็นสารที่มีคาร์บอน สี่ อะตอมนะคะ จะสังเกตว่าอะตอมมันไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะ อะตอมของคาร์บอนไม่ได้เปลี่ยน ก็แสดงว่าไม่มีการหลุดของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือสิ่งที่มันได้ออกมาในกระบวนการนี้เราได้ เอ ที พี ออกมาด้วยนะคะ เราได้พลังงานออกมาด้วย จากซักซิเนตเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนนะคะเป็นฟูมาเลต จากซักซิเนตเปลี่ยนมาเป็นฟูมาเลตเนี่ยเราจะได้สารพลังงานเหมือนกันนะคะ ก็คือ เอฟ เอ ดี เอช สอง นะคะ ซึ่งที่มาของ เอฟ เอ ดี เอช สอง ก็คือเกิดจาก เอฟ เอ ดี บวก ซึ่งเป็นตัวรับอิเล็กตรอนเนี่ย แล้วก็มารวมกับไฮโดรเจนอะตอมนะคะ สอง ตัวก็จะได้เป็น เอฟ เอ ดี เอช สอง นะ ทีนี้จากฟูมาเลตก็จะถูกเปลี่ยนนะคะ ไปเป็นมาเลต แล้วมาเลตก็ยังเป็นสารที่มีคาร์บอนอยู่ สี่ อะตอมเหมือนเดิม จากนั้นมาเลตนะคะก็จะถูกเปลี่ยนกลับให้เป็นสารตั้งต้นของเราก็คือ โอ เอ เอ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคาร์บอนอะตอมมันก็ยังเป็นสี่อะตอมเหมือนเดิมนะ ฉะนั้นมันสามารถหมุนเวียนกลับไปเป็นสารเดิมได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการนี้นะคะ ตัวนี้เราจะได้ เอ็น เอ ดี เอช ออกมาด้วยเนาะ นี่ก็คือภาพรวมของอาวัฏจักร Kreb cycle นะ แต่ในที่นี้เราไม่ได้นำเอาอะซิทิลโคเอนไซม์ A มาแค่หนึ่งโมเลกุล เพราะว่าในขั้นตอนที่สอง เราได้อะซิทิลโคเอนไซม์ A มาทั้งหมดเท่าไหร่คะ เราได้อะซิทิลโคเอนไซม์ A มาสองโมเลกุล ฉะนั้นคุณครูก็จะคูณสองทั้งปฏิกิริยาเลยนะคะ โอเคนะ ที่คุณครูคูณสองทั้งปฏิกิริยาก็เพราะว่าเราเอาอะซิทิลโคเอนไซม์ A มาสองโมเลกุลนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสรุปนะคะว่ากระบวนการวัฏจักร Kreb cycle ผลิตภัณฑ์ที่มันได้ได้อะไรออกมาบ้างนะคะ ตัวที่หนึ่งนะ สิ่งที่ได้ออกมาคือได้ เอ ที พี มาเท่าไหร่คะอ่ะ เอ ที พี มาเท่าไหร่เอ่ย นี่นะคะคือ เอ ที พี ที่ได้ออกมา เราได้ เอ ที พี มาสอง ถูกต้องไหมคะ ได้ เอ็น เอ ดี เอส มาเท่าไหร่คะอ่าดูไฮไลท์ของคุณครูนะคะ ดูไฮไลท์สีชมพูของคุณครูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แสดงว่าเราได้ เอ็น เอ ดี เอช มาหกตัวนะคะ ได้ เอฟ เอ ดี เอช สอง มาเท่าไหร่คะ อ่าดูที่ไฮไลท์สีฟ้านะคะ ก็คือตัวนี้ ได้มาสองตัวเท่ากับสองนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือได้คาร์บอนไดออกไซด์มา ดูตรงไฮไลท์สีม่วงนะคะ คือคาร์บอนไดออกไซด์ เราก็จะได้ตรงนี้ แสดงว่าได้มาสี่ตัวนะคะ นี่ก็คือกระบวนสรุปของวัฏจักร Kreb cycle เกิดขึ้นที่เมทริกซ์ในไมโตคอนเดรีย เป็นการสลายอะซิทิลโคเอนไซม์ A สองโมเลกุลนะคะ โดยมีสารตั้งต้นก็คืออะไรคะ ออกซาโลอะซิเตต สิ่งที่มันได้ออกมาได้อะไรมาบ้างนะคะ ได้ เอ ที พี มาสองตัว เอ็น เอ ดี เอช หกตัว เอฟ เอ ดี เอช สอง มาสอง แล้วก็ได้ คาร์บอนไดออกไซด์มา สี่ โมเลกุลนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่ามันได้พลังงานมาทั้งรูปแบบที่ใช้ได้และใช้ไม่ได้นะคะ พลังงานเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปในขั้นตอนที่สี่ เราเรียกขั้นตอนที่สี่ว่า ขั้นตอนของกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะคะ หรือว่า electron transport chain เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนี้นะคะ นี่คือภาพรวมของกระบวนการหายใจระดับเซลล์นะคะ เราจะเห็นว่า ในขั้นของกระบวนการไกลโคไลซิสเนี่ย เราได้ เอ ที พี มา สอง เอ ที พี เราได้ สอง เอ็น เอ ดี เอช ใช่ไหมคะ จากนั้นพอมาเข้าสู่นะคะ ขั้นตอนของการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A เราได้คาร์บอนไดออกไซด์มา สอง แล้วก็ได้ สอง เอ็น เอ ดี เอช นะคะ จากนั้นก็มาเข้าสู่กระบวนการที่สาม เราเรียกว่า Kreb cycle ตัวนี้ก็จะได้ เอ ที พี ออกมา สอง คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา สี่ ได้ หก เอฟ เอ ดี เอช แล้วก็ สอง เอฟ เอ ดี เอช สอง ทีนี้นะคะ มันก็มีทั้งส่วนที่พลังงานที่ใช้ได้และใช้ไม่ได้ อย่าง เอ ที พี เนี่ยใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ็น เอ ดี เอช ยังใช้งานไม่ได้นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ก็ยังไม่เกี่ยวเนาะ ก็จะถูกขับออกไปนะคะ เอ็น เอ ดี เอช ตรงนี้ก็ใช้งานไม่ได้ เอ ที พี ใช้งานได้แล้วนะคะ เอ็น เอ ดี เอช ตรงนี้ใช้ไม่ได้ เอฟ เอ ดี เอช สอง ใช้ไม่ได้ นักเรียนคะ ตัวไหนที่มันใช้ไม่ได้เนี่ย มันจะถูกลำเลียงมาในขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่นี้คือขั้นตอนสุดท้าย คุณครูจะบอกว่ามันคือขั้นตอนการหั่นอิเล็กตรอนให้มีขนาดเล็กลง แล้วมันจะได้พลังงานออกมา นี่คือสิ่งที่ ร่างกายของเราใช้งานได้ จากนั้นนะคะ มันก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา โอเคไหม ฉะนั้นขั้นตอนที่สี่ก็คือกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอน นำเอาพลังงานที่ใช้งานไม่ได้มาแปรรูปให้เป็น เอ ที พี แล้วมันจะใช้งานได้นะคะ ฉะนั้นในคลิปต่อไปครูจะมาพูดถึงขั้นตอนที่สี่ หรือเรียกว่า Electron Transport Chain นะคะ ก็จะให้นักเรียนรอติดตามในขั้นตอนที่สี่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ